สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมามาซื้อไข่ไก่อยู่ที่ฟาร์มนะคะเรามาดูนะคะว่าการซื้อไข่ไก่อยู่ที่ฟาร์มเราจะทำยังไงบ้างนะคะ ไข่ไก่ที่ฟาร์มนี้จะไม่มีจะไม่มีพนักงานขายนะคะเราต้องซื้อเองจ่ายเองเลือกเองนะคะเป็นนี่ก็ระหว่างทางไปซื้อไข่นะคะไปฟาร์มไก่นะคะ ระหว่างทางนะคะ ขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะคะ ตะวันนี้เราก็มาถึงฟาร์มไก่แล้วนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ ที่ตรงนี้จะเป็นที่ขายไข่ไก่นะคะ
Warte, ich gebe dir kurz was zum Rein.
นี่นะคะมีเหล้าขายด้วยนะคะ เวซิไซอ่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นไข่ไก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาไข่ แต่ละราคานะคะ แล้วก็แต่ละไซส์นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเลือกไข่ไก่กันนะคะ นี่ค่ะ เราเลือก เราจะมาเลือกไข่กันนะคะ นี่นะคะ เราเลือกไปประมาณยี่สิบฟองนะคะ นี่นะคะ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็ เอาไปเก็บคืนนะคะในตู้เย็น เสร็จแล้วเราก็นี่นะคะจ่ายตังค์นะ แล้วก็จด เนี่ยค่ะ ไข่ไก่สองแพ็ค เสร็จแล้วค่ะ นี่คือการซื้อไข่ไก่อยู่ที่นี่นะคะ บาย นี่นะคะ การซื้อไข่ไก่นะคะ อยู่ที่ฟาร์มก็จะ